สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ชมทางช่องแสงตะวันแดงถนอมอยู่ในขณะนี้ครับ ฝนถล่มหนักครับที่ บางบัวทอง ตอนนี้ตกไปประมาณเกือบชั่วโมงนะครับยังหนักอยู่ นะถนนเส้นบางกรวยไทรน้อยครับตอนนี้เนี่ยผมถ่ายบนตึก บัวทองสแควร์ครับชั้นสี่ฝนตกมากหนักมากครับหนักจริงๆนะนานเกือบจะชั่วโมงได้ นะ ตอนนี้ ในช่วงเวลาสักสิบหกนาฬิกากว่า ตกหนักจริงๆครับ นะฮะดู ตกหนักมาก ต้องระมัดระวังนะฮะตรงนี้ฝนตกมันเป็นแยก เนี่ย ฝนตกหนักจริงๆครับถ่ายให้ดูฝนนี่ นะ รถที่เห็นข้างหน้าวิ่งไปนะครับออกไป ไร่ใหญ่ ออกไปบางเลนที่เห็นข้างหลังอะมุ่งหน้าไปนู่นนะฮะ มุ่งหน้าเข้าปากเกร็ด ไปบางบัวทองได้นะโอ้โหเนี่ยฝนตกหนักมอเตอร์ไซค์ ยังวิ่งอยู่ อันตรายนะครับ หนักจริงๆครับตกนานแล้วด้วยตกนานตกหนัก รถใหญ่ก็วิ่งขวานะครับ หนักจริงเนี่ย ถนนเริ่มระบายไม่ทันละ ถนนเริ่มระบายไม่ทันแล้ว รถวิ่งสาดน้ำเลย เนี่ย โอ้หนักจริงๆวันนี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ห้าสิงหาคมครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในช่อง YouTube ครับ ว่าปีหน้า วันที่ห้าสิงหาคม จะมีฝนตกอย่างนี้หนักอย่างนี้อีกไหม ตกหนักจริงครับนะเราถ่ายไว้ดูนะลง YouTube ไว้ดู ว่าปีหน้าจะมีอีกไหม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องแสงตะวันแดงถนอมแล้วก็ช่องแสงตะวันมิวสิโกด้วย เรามีทั้งงานแสดงคอนเสิร์ตมาลงให้ดูมีทั้งข่าวโอ้ซาเม็ดลงหน่อยละ เนี่ยซาเม็ดลงหน่อยละ โอ้โหเมื่อกี้ หนักโอ้ตกนานนะตกนานตกหนักตกนานนะ จะมาอีกไหม เนี่ย ถนนโล่งเลย ปรากฏตกถนนโล่ง ถนนโล่งถนนโล่ง รถที่เห็นวิ่งไปข้างหน้านะออกไปไทรใหญ่ออกไปบางเลนนะเห็นข้างหลังนี่ มุ่งหน้าไปบางบัวทองไปปากเกร็ดไปออกมินบุรีเส้นนี้ถนนเพชรตรงครับวิ่งอย่างเดียวนู่นนะออกไปถึงมินบุรีนะโอ้โหรถสองแถว โอ้ มีผู้โดยสารเต็มคันเลยระมัดระวังนะครับ เรื่องโควิด สิบเก้า ก็ยังหนักอยู่ สองหมื่นกว่ามาสองวันแล้วครับผู้ติดเชื้อใหม่ เนี่ยโอ้โหเนี่ย เดี๋ยวจบการ ถ่ายทอดสด ไลฟ์คลิป ถ่ายคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ